วันนี้มาลองถอนบีทรูทกันดูนะคะ นี่ มันแน่นเกิน ถอนตัวนี้ออก นี่ เห็นไหม บีทรูท เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ บำรุงเลือดดีอย่างดีเลยนะคะ บีทรูท บีทรูท หนึ่งลูกสดๆ จากต้นติดอยู่โต๊ะลูกเดียวนี่ร่วง เพิ่งมาเจอ นี่นะคะ ติดอยู่ลูกเดียว เดี๋ยวจะพาชิมนะคะ ลูกเดียวจากต้น สดๆ จากต้น ลูกพีชสดๆ จากต้นนะคะ มีอยู่ลูกเดียว <laughs> ทั้งเนื้อทั้งตัวติดอยู่ลูกเดียว สุกสดๆ จากต้นนะคะ อื้อหือ ฉ่ำๆ ฉ่ำมาก ลูกเดียวก็เสียวได้ อื้อหือ หวานมาก อร่อย หวานอมเปรี้ยว แต่ไม่เปรี้ยวมาก ลูกหนึ่งแบ่งกันคนละครึ่งกับสามี เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มจะสุกแล้ว แอปเปิล แอปเปิลของเรา เริ่มจะสุกแล้วนะคะ แอปเปิล แอปเปิลของเรา ว้าว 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 ลูกโตๆแล้วนะคะ แค่ไม่กี่ ถึง 10 วันหรือเปล่าที่ยายถ่ายให้ดูวันนั้นนะ ว้าว ดูกิ่ง ดู อุ้ย นี่ นี่ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ แอปเปิล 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 ว้าย นี่ นี่ ว้าย นี่ อุ้ย นี่ ไม่ได้เอาพริกนะ ไม่ได้เอาพริกน้ำปลามา ไม่ได้เอาพริกเกลือมา โอ้ย เดินมาดูลูกพีช เดินมาดูลูกพีชเฉยๆ มองแต่ไกลไม่เห็นลูกพีช ได้มา เห็นมาเห็นโดยบังเอิญมันโตไวมาก ดู ร่วง ร่วง แอปเปิล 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 วันนี้นำเสนอบลูเบอร์รี่นะคะ เริ่มสุกแล้ว บลูเบอร์รี่ มันลูกไม่ใหญ่นะคะ บลูเบอร์รี่ เดี๋ยวจะพาชิม ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ คล้ายๆตะขบ บลูเบอร์รี่ รสชาติเปรี้ยวๆ หวานอมเปรี้ยวหอม จ๊ะเอ๋ <laughs> ไปชิมนะคะ มันยายว่าอร่อยกว่าที่ซื้อ อันนี้ อร่อยกว่าที่เราซื้อในห้าง ในห้างมันจะออกจืดๆ แต่ก็สู้ของป่าไม่ได้ ของป่ามันเข้มข้น โอ้ย ไม่กินดีกว่า เดี๋ยว มีคนว่าน่าเกลียดอีก กินบลูเบอร์รี่ กินบลูเบอร์รี่ยังไงให้คนอิจฉา <laughs> กินบลูเบอร์รี่ยังไงให้คนอิจฉา อันนี้เปรี้ยว ยังไม่สุกเต็มที่เปรี้ยว อันนี้กูดเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวจะเก็บมาผ่าให้ดู โอ้ ต้นนี้ยังไม่สุก ยังไม่สุก นี่นะคะ กูดเบอร์รี่ รสชาติก็ออกเปรี้ยว เปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ เปลือกจะออกหนานิดๆ หวาน ตอนยายกินตอนดิบมันจะกรอบเหมือนมะยม เหมือนมะกอกน้ำเนาะ อันนี้เหมือนอะไรอ่ะ จะว่าเสาวรสก็เปรี้ยวไป เสาวรส กระทกรกอะ รู้จักไหมกระทกรกอะ แบบลูกอันนั้นแหละ ความหอมคล้ายๆ บ้านเรานะ คนอีสานรู้จักนะ ที่เป็นห่อมีเปลือก มันห่อเหมือนเงาะนะ อีลอก อีลอก อะไรไม่รู้ <laughs> ยายรู้แต่ภาษาเขมร <laughs> แค่ไม่กี่วันก็สุกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาชิมนะคะ นี่ ยังไม่สุกเต็มที่หรอก นี่นะคะ ไม่ค่อยชัดเว้ย เดี๋ยววันหลังค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่ พรุนนะคะ ยังไม่สุกเต็มที่ ยังเปรี้ยวอยู่ ไม่ได้เอาน้ำพริกปลาร้ามา ปลาร้ามา อร่อยเลย มันไม่สุกละ